อ่ะ ปะ ไม่เอาแล้วปะ High five ชี้ high five high five พิว high five high five จี้ high five high five พี่ high five แตะมือกันแตะมือกันโอ้ไม่เอาแล้วเหรอจึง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 ไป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 ลงลงลงได้ละไป เฮ้ย เฮ้ยกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมคะ เฮ้ย อร่อยไหมลูกยำยำ โอ้ยเขี่ยวถึกตอนนี้อย่างล่ะโอ้เพิ่นอิ่มตอนตา <laughs> บุย <laughs> บ่ยำ มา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 อร่อยไหมลูกยำยำไหม ยำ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 กินข้าวยำยำแล้วอร่อยดี
มันบ่ย่ำย่ำแล้วมันยำบ่แล้วล่ะ
กินข้าวมื้อนี้ อาหารมื้อนี้ อร่อยดียำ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  ยำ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 ไหมคะยำยำไหม ยำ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  <laughs> เอ้าเป็นหยังล่ะบัดนี้เอาจุงจุงจุง อะยำยำยำมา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  มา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  เอาคำใหญ่แต่ บักลายเบิดแล้วของลูกหมดแล้วลูกก็ต้องอิ่มสิลูก
ลายละลูกปวดโตโต
มันเยอะแล้วครับ เอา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  ค่อยๆดูดลูกค่อยๆดูดค่อยๆดูดครับ ค่อยๆดูดลูกค่อยๆดูดพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค
ก็กำหนดเอาไว้ใน vision และเป็นเหมือนคำมั่นสัญญา
Good morning to you.
ก็คือการที่เราจะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็มอบโอกาสที่ทุกๆคนในสังคมสามารถเข้าถึงได้เหมือนกัน
อู้
ได้อย่างเท่าเทียมกัน
อู้อู้
เป็นทั้งหน้าที่เป็นทั้งจิตวิญญาณแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยาก
อู้ อ้า Up up อ่ะ แน่ แน่ Up เอา up พร้อมกัน up ยกขึ้นลูกยกขึ้นยกขึ้น up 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 มาเรียน up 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 up. เก่งจังเลย Up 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 เก่งจังเลยปรบมือให้หน่อย Good job เก่งมือให้หน่อยไอ้ปรบมือให้หน่อยอ่ะ up up เย้ เก่งจังเลย Hi Hi <laughs> พยายามพูดเหรอลูกแต่มันพูดไม่ได้เหรอลูก อ้าวปะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันจ้า
ปะ
ได้คลิปแล้วเปิดแอป
ปะ
CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ
ปะ
เครื่องหมายบวกเริ่มโปรเจกต์ใหม่
Up
เตรียมไว้
อ่ะฟัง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 
เริ่มต้นของคลิป
ยาย
เราเริ่มต้นตรงไหนก็เลื่อนไปเลยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้ง
ยาย
ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ
ยาย
เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากระโดดกำลังจะลงไปในแก้วค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้ง
Up งำงำงำ ยายยาย อ่ะตาตา ตาตา อ่ะมาลินตาตา ตาตา อ้าว ดาดา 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 ปู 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 Up เอายายา เอายาย ยาย ยาย ยายยาย เออ เอาแนวนอนลูก ถ้าเอาแนวตั้งมันกัดไม่ได้ มันเจ็บฟัน อร่อยเชยเอาไหนใครอร่อยยกมือ Show me your hand. Show me your hand. อ้าว Show me your hand. อ้าวยกมือ Show me your hand. Show me your hand. แม่ แม่ พ่อ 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 ยาย ตา เอ้ยยี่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 ฟักทองมันอร่อยใช่ไหม ฟักทองมันอร่อยใช่ไหมลูกโอ้ฟักทองคุณยายอร่อยจังเลยเนี่ย หนูชอบกินฟักทองคุณยายใช่ไหม หนูชอบกินฟักทองคุณยายอ้ามอร่อยจังเลย นี่ นี่แน่ อร่อยจังเลย อร่อย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อ้าวอุ๊ยตายตกตกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาวขึ้นมาเอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งมันหล่น โอเค
ฟินลืมซิน
ว้าว เจอะตึงตึงเจอะตึงเจอะตึงเจอะตึง เจอะ ตึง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  เอากิน อร่อย นี่นี่เอาชิ้นเล็กๆหน่อยลูก มาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา บักลายังไม่อิ่มแล้วเอาอีกเหรอ เอากินลูกกินอร่อยไหมคะอร่อยไหมลูก เอ้ยน่าอร่อยจังเลยดูมือปุ้มๆนะมือปุ้มๆนะ มือปุ้มๆกินเก่งจังเลย เอากินลูกกิน กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกกินเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก ว้าวใครอะใครอะ ใครอะลูกใครอะ ใคร ใครคะ ใครนะใครนะใครนะ ใครนะ <laughs> ยิ้มใหญ่เลยอะลูก ยิ้มใหญ่เลยเหรอคะ กินข้าวแล้ว เอาออกมาออกมาออกมาใกล้ๆออกมาใกล้ๆมันจะได้เห็นจะมองเห็นตัวเอง เอาเงี้ยเงี้ย โอ้โอ้โอ้ ยิ้มยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้อง เนี่ย ยิ้ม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  ยิ้ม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 มามามา ลูกไม่นอนเหรอลูกลูกไม่นอนเหรอ ลูกไม่นอนเหรอคะ เออมานอนมานอนมานอน มานอนมานอนเอานอนเอ็ดเอ็ด ไม่เอาละไม่เอาละนอนนอนนอน ขึ้นเครื่องหนูจะร้องไหมเนาะ จ้า อยากยายสิลูกยาย ยายจ๋า